สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยต่อเนื่องนะครับจาก episode ก่อนหน้านี้ที่คุยเรื่องของ High Involvement แล้วก็ Low Involvement นะครับแล้วก็พูดถึงว่านะครับสินค้าที่เป็นเกี่ยวพันสูงเกี่ยวพันต่ำเนี่ยมันมีผลอย่างไรบ้างใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้ผมนึกถึงเรื่องของประเด็นสงครามราคานะครับ Price War นี่แหละ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ วงการเองเจออยู่นะครับ คือต้องบอกว่า price war เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในสภาวะที่มีการแย่งชิงลูกค้านะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอย่างเช่น ตลาดเนี่ยนะครับ มีขนาดเท่าเดิมนะฮะแล้วก็มีผู้เล่นเยอะขึ้น ซึ่งพอผู้เล่นเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยก็พยายามที่จะถามว่าเราจะแย่งลูกค้าอย่างไรใช่ไหมครับการลดราคามักจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ง่ายๆ และเป็นกลยุทธ์พื้นฐานที่เร็วที่สุดทำง่ายที่สุดด้วยนะครับ และก็มักจะเชื่อว่านะครับเป็นแรงจูงใจที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ก็เลยลดราคามาตัดราคากันนะครับ เพื่อให้คนเนี่ยนะครับย้ายมาซื้อสินค้าของตัวเองนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าลูกค้าก็เห็นว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่ว่า low involvement นั่นแหละนะครับ ก็คือว่าเราคิดว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันซื้อเจ้าไหนก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือซื้อของที่ถูกที่สุดดีกว่าใช่ไหมครับนะนี่คือหลักการง่ายๆนะครับ แต่นะครับในอีกทางหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของการที่นะครับตลาดเล็กลงนะครับ เช่นอาจจะเกิดขึ้นจากเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือ คนซื้อสินค้าประเภทนี้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่มีผู้เล่นเท่าเดิมมันก็เลยนะครับทำให้นะครับมีการ แย่งชิงนะครับว่าด้วยตลาดเล็กลงเนี่ยนะครับลูกค้าฉันหาย ฉันก็ต้องการลูกค้านะครับลูกค้ามาเติมนะฮะก็ไปแย่งคนอื่นมา ซึ่งแน่นอนกลยุทธ์ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการตัดราคาอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น price war เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ ถ้าเจอนะครับมันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักนะครับซึ่งก็เจอเยอะมากอย่างเช่นพวกวงการ training ก็มีฉะนั้นตัดราคากันนะครับ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมีคนบอกว่าแล้วจะสู้ยังไง <laughs> นะฮะจะสู้ยังไงบ้าง ผมก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยคือเราต้องถามตัวเองก่อน เราอยากจะเข้าไปในสงครามนี้หรือเปล่าใช่ไหมนะครับเราจะเข้าไปอยู่ในเกมนี้ได้ไหมนะครับหรือเราจะอยู่นอกเกม หรือเราจะเปลี่ยนเกม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับต้องถามตัวเองก่อน ซึ่งนั่นเป็นที่มาว่าเขาถึงบอกว่าเวลาคุณเจออุตสาหกรรมที่มันเจอ price war เนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งรีบ เรียกว่าอะไรปรับราคาตามอย่างนี้เป็นต้น มันต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนนั่นเองว่าเออเฮ้ยนะฮะอย่างที่หนึ่งเลย คุณต้องวิเคราะห์ว่าคุณนะครับอยู่ในสภาวะแบบไหนนะครับ คุณอยู่ในสภาวะที่คุณเดือดร้อนจาก price war นี้ไหมนะครับ คุณเดือดร้อนหรือเปล่านะฮะอย่างเช่น คุณอาจจะไม่เดือดร้อนเลยเลย เนื่องจากลูกค้าประจำของคุณก็ยังซื้อสินค้าคุณอยู่ดี ซึ่งที่อย่างเงี้ยแปลว่าคุณตัดราคาไปเนี่ยคุณเข้าเนื้อตัวเองนะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือมันวิเคราะห์ก่อนเช่นเอ้ยพอมันตัดราคาเสร็จปุ๊บ ไอราคาที่ลดลงเนี่ยนะครับของคู่แข่งเนี่ยไปแย่งคู่แข่งคนอื่น คือลูกค้าคนอื่นเนี่ยนะครับเสียให้กับลูกค้ารายนี้นะฮะไอ้เสียให้กับคู่แข่งรายนี้นะครับมันก็เลยนะครับเป็นการแย่งชิงกันของสองคนนั้นแต่คุณไม่เดือดร้อนถ้าเกิดว่าคุณไม่เดือดร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะต้องถามว่าโอเคถ้างั้นจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นอยู่ในฝ่ายที่กำลังเสียเปรียบพลาดพลั้งนะฮะแต่เราอาจจะป้องกันก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราเสียเปรียบนะครับเราลูกค้าเราหายไปอันนี้แหละจะต้องกลับมาคิดแล้วว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเราจะทำอย่างไรเราจะ อยู่ในเกมไหมเราจะอยู่ในสงครามหรือเปล่าหรือจะออกนอกสงครามนะครับจะเป็นคำถามต่อมาเรื่อยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นคือการวิเคราะห์ตัวเองเป็นเรื่องสำคัญก่อนนะฮะ แล้วถัดมาเองปุ๊บเนี่ยการวิเคราะห์ตัวเองเนี่ยต้องรู้ด้วยนะครับว่า ถ้าเรานะครับจะเข้าสู่สงครามราคาเนี่ยเราอยู่ในสภาวะได้เปรียบเสียเปรียบ ก็ต้องรู้ด้วยนะครับคือไม่ใช่แบบจู่ๆกระโดดไปปุ๊บตัดราคาสู้ไม่ใช่คือมันต้องถามแต่ว่าเอ้ยคุณจะตัดราคาที่เท่าไหร่นะครับที่คุณคิดว่าโอเคใช่ไหมคือมันไม่ได้แปลว่าคุณต้องตัดให้ถูกกับคู่แข่งนะฮะ เพราะว่านะครับอย่างเช่นนะถ้าเกิดว่าคุณรู้นะฮะว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยนะครับสมมุติว่าเรามีลูกค้า100คนนะฮะเรามีลูกค้า100คนแต่คู่แข่งเนี่ยมีสต็อกสินค้าอยู่40เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแปลว่าเขาตัดเนี่ยเพื่อดึง40คนแรกไปก่อนแต่ยังเหลืออีก60ยังเหลืออีก60ให้คุณสามารถทำราคาได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะเกิดคำถามบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปตัดให้มันน้อยกว่าเขาก็ได้ใช่ไหมครับ มันต้องรู้เขารู้เราใช่ไหมรู้เขาว่าเฮ้ยเขาตัดเนี่ยนะครับเขาขายได้ unlimit หรือเปล่าหรือเขาขายได้ limit ใช่ไหมซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมนะครับบางอุตสาหกรรมมัน unlimit จริงๆอย่างเช่นพวกโทรคมนาคมอย่างนี้เป็นต้นหรือพวกเรียกว่าหลายหลายธุรกิจนะฮะ พวกนี้มันจะมีแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเข้ามันโกยเข้าไปได้ปุ๊บเนี่ยมันเสียเปรียบแต่บางธุรกิจเช่นพวกสต็อกสินค้าต่างๆเนี่ยเรารู้ว่าเอ้ยคนเนี่ยสั่งมาได้เท่านี้นะครับเขาไม่มีสต็อกเยอะกว่านี้ตัดราคาไปได้ก็จริงแต่เดี๋ยวของก็หมดก็จะเป็นแบบหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆก่อนเพราะฉะนั้นคือต้องรู้เขารู้เราใช่ไหมครับรู้ต้นทุนคู่แข่งรู้ต้นทุนเราใช่ไหมครับเพื่อที่จะรู้ด้วยว่าเราควรจะ ได้เท่าไหร่นะครับเราจะตัดได้เท่าไหร่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเป็นสำคัญเพราะว่าผมต้องการผมก็มักจะบอกหลายๆคนนะบอกว่าคุณต้องรู้ก่อนนะครับ คุณตัดเนี่ยนะครับคุณสมมติคุณตัดเข้าสู่การตัดราคาสู้นะครับ ตัดราคาเท่าไหร่ที่คุณยังกำไรตัดราคาเท่าไหร่ที่คุณไม่กำไรแล้วนะครับและตัดเท่าไหร่ที่ขาดทุนใช่ไหม ซึ่งมันจะทำให้คุณต้องคำนวณแล้วว่านะครับ จุดไหนที่คุณเรียกว่าโอเคนะอันนี้คือลักษณะของการถ้าเกิดว่าคุณกระโดดเข้าไปสู่ Price War นะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆก่อนทีนี้ ไม่เข้าสู่ Price War ได้ไหมได้นะครับถ้าเกิดไม่เข้าสู่ Price War ก็จะถามต่อทันทีว่านะครับแล้วคุณจะสู้ด้วยอะไรนะครับคุณจะมีอะไรเข้าไปสู้ได้บ้างเช่นนะครับ บางคนจะบอกว่าเราจะเน้นนะครับในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเพื่อลูกค้ากลับมาซื้อของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับราคา ไม่ผิด และเป็นวิธีคิดที่ดีด้วยแต่มันก็จะถามต่อว่าแล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาอยากซื้อของคุณแม้ว่าคู่แข่งจะถูกกว่า ต้องหาคำตอบนี้ให้ได้เลยนะครับ บางคนบอกก็ตอบด้วยว่าจะซื้อเพราะว่า product เราดีกว่า ก็ได้นะฮะ ถ้าในกรณีถ้าเกิดว่าคุณสามารถพัฒนา product ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ซื้ออาศัยซื้อมาขายไปเป็น trading คุณก็ต้องคิดว่าเรื่องของ packaging เรื่องของนะครับการให้บริการเรื่องของนะครับ เรียกว่าการดูการส่งมอบสินค้านะครับการส่งของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยพวกนี้มันเป็นของที่แบบว่าเฮ้ย สามารถเพิ่มเข้าไปมันคือการเพิ่มมูลค่านะมันคือการเพิ่มมูลค่าบางอย่างเพื่อทำให้นะครับลูกค้ารู้สึกว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคุ้มนะครับคุ้มกว่าที่เขาจะย้ายไปหาคู่แข่ง ผมต้องบอกว่าอันนี้นะครับมันได้กับลูกค้าบางกลุ่มไม่ได้ทุกกลุ่มนะครับเพราะลูกค้าบางกลุ่มใช้แรงจูงใจสำคัญคือราคาถูกคือถูกฉันเอานะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง budget อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าบางคนนะครับเขาจะประเมินว่าเอ้ยถูกกว่าไม่ได้เยอะมากใช่ไหมฮะเทียบกันแล้วนะครับซื้อคนนี้ดีกว่าซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเพราะความไว้วางใจมากกว่านะครับอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าฉันคุ้นเคยกับเจ้าของมากกว่าเป็นต้นซึ่งตรงนี้มันถึงที่มาของสิ่งที่ว่า CRM นะก็คือว่าทำอย่างไรที่คุณจะบริหารรักษาความสัมพันธ์ของลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่ทำให้เขาเนี่ย ยังอยากอยู่กับคุณนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองนะผมเล่าให้ฟังว่า อย่างผมเนี่ยผมทำ เรียกว่าผมเป็นคนเล่นบอร์ดเกมนะผมเล่นบอร์ดเกมเนี่ยแล้วผมก็มีร้านบอร์ดเกมหลายร้านที่ผมซื้อนะครับแต่ผมจะมีร้าน 2-3 ร้านที่ผมซื้อบ่อยๆนะครับซื้อบ่อยๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเพราะผมสบายใจที่คุยและซื้อกับเขานะครับ ถามว่าถูกสุดไหมผมบอกเลยครับไม่ถูกที่สุดแต่ผมไม่เกิดความสบายใจเช่น เขานะครับมีการแบบว่าช่วยนะครับในเรื่องของการสะสมแต้มนับแต้มให้ผมนะครับมีปัญหาอะไรเขาเด้งเป็นคนมาบอกให้นะครับไม่ใช่ผมเป็นคนตามเองอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะเมื่อผมเกิดความรู้สึกสัมพันธ์กับเขานะครับเช่นเขาเป็นคนดูแลผมดูแลว่าช่วยติดตามเรียกว่าของผมนะครับเรื่องของการส่งมอบสินค้าต่างๆมีการมาพูดคุยสอบถามอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นลูกค้าที่มีตัวตนสำหรับเขาใช่ไหมฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นจริงๆแล้วผมเนี่ยซื้อกับร้านนี้ดีกว่าใช่ไหมเพราะเขาเห็นผมมีตัวตนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะซึ่งถามว่าถูกกว่าไหมไม่ได้ถูกกว่านี่คือตัวอย่างนะครับไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้นะแต่ให้เห็นว่านะครับมันสามารถคิดแบบนี้ได้นั่นเองคือการชนะด้วย service เป็นต้นสิ่งที่ผมพยายามบอกกับหลายๆธุรกิจคือคุณอาจจะชนะด้วยราคาไม่ได้นะครับ แต่คุณไม่ได้จำเป็นต้องชนะด้วยราคาเสมอไป คุณชนะด้วยอื่นได้ เช่นนะครับเรื่องความสัมพันธ์ ชนะด้วยเรื่องบริการนะครับชนะด้วยความน่าเชื่อถือ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง คุณก็ต้องหากระบวนการว่าคุณจะ ทำอย่างไรใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเล่นนอกเกมนะออกจากสงครามราคาให้ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณสู้สงครามราคาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยจริงๆนะครับ ซึ่งนั่นทำให้นะครับหลายๆธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มมีเรื่องของการเรียกว่าการทำพวก branding ต่างๆนะครับมาสู้กันนะครับ ขณะเดียวกันบางธุรกิจก็อาจจะทำลักษณะที่แบบว่าแตกลายธุรกิจก็คือ ฉันไม่ได้ขายสินค้าชิ้นเดียว ฉันขายสินค้าอื่นด้วย และเอามา bundle นะครับคือเอามาคือขายสินค้าคู่กันนะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าซื้อที่เดียวแล้วจบเป็นต้น อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับมันจะมีวิธีใหญ่มากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาผมพูดนะผมเปรียบเทียบอย่างนี้ง่ายๆนะครับการตลาดมันมี 4P ถูกป่ะใช่ไหมครับ Product Price Promotion Place นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นกลไกของมันว่า เมื่อคุณโดนโจมตีด้วย pricing คือโดนโจมตีด้วย pricing คุณก็ต้องถามตัวเองแล้วว่านะครับคุณจะงัด pricing ต่อไปหรือเปล่านะครับหรือคุณจะไปสู้ด้วยแรงจูงใจอื่น เรื่อง product เรื่อง place เรื่อง promotion ก็ต้องคิดกันนะครับ มันก็มีวิธีการต่างๆไปนั่นเองนะฮะแต่สำหรับผมนะ ส่วนตัวผมเลย ผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบ price war นะครับผมไม่ค่อยชอบเพราะอะไรนะ เพราะผมรู้สึกว่า มันเป็นวิธีการที่สุดท้ายเนี่ยคนได้ประโยชน์คือคนที่ชื่อว่าลูกค้านะครับตลาดพังนั่นเองเพราะว่าทุกคนมันก็แย่งลดราคาไปสุดท้ายคือตลาดมันเสียถูกป่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าบางทีเนี่ยการรับมือกับ price war ที่ดีนะครับคือ การป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ซึ่งป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเช่นนะครับมีการพูดคุยกันในพวกสมาคมต่างๆเนี่ยนะครับของอุตสาหกรรมเนี่ยตกลงกันว่าเอ้ยราคาควรจะเป็นประมาณเท่านี้ เพื่อทุกคนรักตรึงราคา ไม่ให้มันแบบมันเขวไปกว่านี้ใช่ไหมครับนี่คือแบบที่หนึ่งหรือบางทีก็คือเป็นเรื่องของการพาตัวเองให้ไม่เจอกับ price war ได้ง่าย เช่น เรามีลูกค้าที่ซื้อกับเราอย่างแน่นแฟ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับ สร้าง CRM ต่างๆไว้ เมื่อมี price war มา มันจะกระเทือนเราน้อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งแนวคิดของการตลาดนะครับ ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็แชร์กันได้ จริงๆมีเทคนิคอีกเยอะนะครับ คุณในเปิดออนไลน์เนี่ยจะมีเทคนิคเรื่องของการสู้กับ price war อีกมากมาย รวมถึงนะครับ มันจะมีเรื่องของว่าเมื่อคุณกระโดดเข้าสู่ price war เนี่ย มันจะมีเทคนิคการตั้งราคาแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็เคยเล่าไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองรวบรวมนะครับ แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าการสู้ราคาใน price war เนี่ยเขามีการสู้แบบไหนบ้างนะครับ แต่วันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิด price war จะรับมืออย่างไรนะครับ นั่นคือสิ่งที่เอามาคุยกันใน episode นี้นะฮะ และติดตามกัน episode หน้านะครับ ว่าจะมีเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ